สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำขนมงาทอดใบเตยค่ะ เป็นขนมงาทอดที่มีความอร่อย แต่มีความกรอบน้อย ไส้ด้านในหวานกำลังดี ตัวแป้งมีความเหนียวนุ่มและหอมใบเตยมากๆเลยค่ะมาชมวิธีการทำกันเลย เริ่มจากการทำไส้ก่อนค่ะ จะนำถั่วเขียวเลาะเปลือก 300 กรัม ล้างทำความสะอาด ซาวน้ำ 5 ครั้ง จากนั้นก็แช่ข้ามคืนไว้ แล้วพักในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นก็ต้มน้ำ 2 ลิตรครึ่ง เมื่อน้ำเริ่มเดือด ก็จะใส่ถั่วลงไปเลย ต้มให้ถั่วสุก 10-12 นาทีค่ะ ถ้าใครที่ไม่ต้องการแช่ถั่วข้ามคืน สามารถนำถั่วไปแช่ในน้ำร้อน 45 นาที แล้วก็พักในตะแกรงแล้วนำมาต้มแบบนี้ได้เลยค่ะ เมื่อต้มจนสุกแล้วก็จะตักถั่วขึ้นแล้วพักไว้ในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นก็จะนำถั่วไปกวน ใส่ถั่วลงในกระทะ ตามมาด้วยน้ำตาลทราย 140 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา กะทิ 200 มิลลิลิตร แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นก็จะบดให้ส่วนผสมทั้งหมดเนียนละเอียดเข้าด้วยกัน เมื่อบดจนถั่วเนียนละเอียดดีแล้ว ก็จะนำถั่วไปกวนกันค่ะ นำไปตั้งบนเตาไฟใช้ความร้อนปานกลาง ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ กวนจนกระทั่งถั่วเริ่มแห้ง แล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ ก็ปิดไฟยกขึ้นได้เลยค่ะไส้ถั่วทองกวนนี้สามารถนำไปต่อยอดทำเมนูอื่นๆได้อีกมากมายเลยค่ะ ในสูตรนี้ถ้าปั้นเป็นลูกละ 20 กรัม จะได้ทั้งหมด 43 ลูก นุชทำไว้จำนวนมากเพื่อนำไปทำเมนูอื่นต่อไป มาดูในส่วนผสมของแป้งกันค่ะใส่แป้งข้าวเหนียว 90 กรัม แป้งข้าวโพด 5 กรัม ผงฟู ครึ่งช้อนชา ร่อนส่วนผสมทุกอย่างผ่านตะแกรงค่ะ จากนั้นจะเทน้ำตาลลงไปในถ้วย 40 กรัม เกลือเศษ1/4ช้อนชา ตามมาด้วยน้ำใบเตย 60 กรัม นำไปต้มพอร้อน แล้วคนส่วนผสมให้พอเข้ากัน Suppanuch ใช้ใบเตย 33 กรัม กับน้ำ 100 กรัม แล้วปั่นเอาแต่น้ำใบเตยออกมาค่ะ แล้วกรองเอาน้ำใบเตยออกมา 60 กรัม จากนั้นก็จะตั้งน้ำใบเตยพอร้อน จึงนำมาผสมกับเกลือและน้ำตาล แล้วก็จะมาเทนวดแป้ง ใส่ทีละน้อย นวดจนแป้งเนียนใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ จากนั้นเติมน้ำมันพืชลงไป 10 กรัม แล้วก็นวดน้ำมันพืชกับแป้งให้เนียนเข้าด้วยกันอีกครั้ง คลุมด้วยพลาสติกแรปปิดไว้ พักไว้ในอุณหภูมิห้อง 30 นาทีขึ้นไปค่ะ ในส่วนของไส้จะปั้นไส้เป็นลูกละ 20 กรัม ส่วนแป้งจะปั้นก้อนละ 30 กรัม ในสูตรนี้ Suppanuch จะทำให้ดูเพียง 6 ก้อนเท่านั้นนะคะ เมื่อนำแป้งชั่งน้ำหนักให้ได้ 30 กรัมแล้วปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็แบแป้งให้เป็นแผ่นบางๆ จับไส้วางตรงกลาง แล้วก็หุ้มแป้งให้มิดไส้ จากนั้นจึงนำไปคลุกกับงาขาว คลุกให้รอบๆเลยค่ะ แป้งมีความชื้นพอประมาณ ไม่จำเป็นต้องชุบน้ำก็คลุกงาติดค่ะ เมื่อทำจนครบในปริมาณที่ต้องการแล้ว ก็จะมาเตรียมทอดกันเลย ตั้งน้ำมันให้ร้อนด้วยไฟกลาง เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัด เริ่มหย่อนก้อนขนมลงไปเลย รอให้ก้อนขนมเซ็ตตัวสักครู่ จึงค่อยๆกดแล้วก็คลึงเบาๆ ทอดประมาณ 10 นาที เมื่อขนมเริ่มปริรายแบบนี้ แล้วงาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย แล้วก็พักไว้ให้เย็นจึงจัดเสิร์ฟได้ค่ะ ขนมงาทอดใบเตยนี้จะมีความกรอบที่น้อยมากๆ แต่แป้งมีความเหนียวนุ่มอร่อย และมีความหอมจากกลิ่นใบเตย ลองทำตามกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ